ขออนุญาตกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้า ในคลิปนี้แอดมินสิพาไปเบิ่งอีกหนึ่งหลักฐาน ที่สามารถแสดงว่า บ้านหนองจานที่ผิดกันในปัจจุบันนี้มันเคยเป็นของไทยมาก่อน มีทั้งภาพมีทั้งเสียงที่เป็นวิดีโอคลิปเลยเนาะ ถ่ายทอดเอาตอนบรรยากาศที่ชาวเขมรอพยพมา ต้องบอกว่าชาวเขมรนี่อพยพมานี่บ่แม่นว่ามาเทื่อเดียวแล้วสิเบิดได้ทยอยอพยพมาหลายปีพี่น้อง สี่ห้าหกเจ็ดแปดปีพู้นแหละทยอยมาเรื่อยๆ ตอนแรกๆก็ทยอยมา มื้อหนึ่งสองร้อยสามร้อยคนทยอยมาเรื่อยๆมาอยู่นะ แล้วก็ได้มีอ่าพิธีกรเนาะที่ว่าเพิ่นเป็นนักข่าวสมัยนั้นเพิ่นได้ไปสัมภาษณ์บรรยากาศ ที่ว่าคนเขมรน่ะกำลังหอบกระบุงหอบกระต่า ใส่เกวียนมาแต่กี้บ่มีรถบ่มีเรือ มีแต่เกวียนงัวเทียมเกวียนควายเทียมเกวียน ลูกเล็กเด็กแดงกระบุงกระต่า หอบกันมา แอดมินก็สิบ่เว้าหลายยายห่างอยากพาทุกคนไปเบิ่งคลิปเลยเนาะเชื่อว่าถ้า เขมร หรือคนกัมพูชานะที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะ ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะ อ่าพอสิเข้าใจแน่เนาะว่าสมัยก่อนมันเกิดอิหยังขึ้น พอดีคลิปนี้ก็มี เอฟ ซี ส่งมาเนาะทุกคน เพิ่นบอกว่า อ่าท่านดอกเตอร์สมเกียรติอ่อนวิมลเนาะอดีต อ่าเพิ่นเป็นเป็นเป็นผู้ถ่ายคลิปนะสมัยก่อนเพิ่นก็เป็นนักข่าวที่หนุ่มฟ้อหล่อเฟี้ยวเนาะ เออเพิ่นรายงานที่ศูนย์อพยพกัมพูชาประเทศไทย ที่เขาอีด่าง บ้านหนองจาน โนนหมากมุ่นจังหวัดสระแก้ว สมัยก่อนยังเป็น ปราจีนบุรีอยู่ ปัจจุบันนี้ท่านอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีแล้ว คลิปนี้ช่วยเผยแผ่ให้คนเขมรที่อายุ สี่สิบ ปีลงมาได้เข้าใจ ว่าเป็นหยังเกิดข้อผิดพลาดเรื่องดินแดน ความจริงก็คือความจริง ดินแดนของไทยเคยเป็นของไทยมาก่อน แต่เขมรบ่ยอมถอยกลับไป อ่าพื้นที่ของตนเองเนาะความจริงเป็นสิ่งที่บ่ตาย อันนี้คือหลักฐาน อีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันว่าบ้านหนองจานยังเป็นของไทยอ่ะทุกคนฟังเสียงกันเลย
ในขณะที่ฤดูฝนกำลังย่างเข้าใกล้มาในกัมพูชาในขณะนี้ซึ่งเป็นเดือนกรกฎาคม หลายคนอาจจะคิดว่าสถานการณ์การสู้รบในกัมพูชาอาจจะสงบราบคาบลงเป็นการชั่วคราว แต่ว่าความคิดอย่างนั้นอาจจะผิดไปมากทีเดียว เพราะว่าขณะนี้การสู้รบในกัมพูชา การทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของชาวกัมพูชาโดยเวียดนามผู้ที่เข้ามารุกรานยังคงดำเนินต่อไป ในรอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี สองพั ห้าร้อยยี่สิบหก ชาวกัมพูชาอพยพหนีภัยสงครามภัยการรุกรานจากเวียดนาม จากดินแดนภายในเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาที่หมู่บ้านแห่งนี้ที่มีชื่อว่าอัมเพล ในอัตราวันหนึ่งก็ประมาณ สองร้อย สามร้อย บางวันก็ สี่ร้อย คน รอบ สี่สิบห้า วันที่ผ่านมานั้นมีชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาแล้วถึงเกือบ หนึ่งหมื่น คน
អុយបានជាខ្ញុំនោះមិនបានទេ ត្រូវអស់ត្រូវភ្លើងដល់ចេះវាដេញចាប់
คุณยายอายุ หกสิบห้า ปีจากอำเภอสวายเจ๊ก
ចោល
จังหวัดพระตะบองได้กล่าวว่า
អូនមកពីអូនេះក្រ
เวียดนามนั้น
ក្រ យ៉ាងញោម យ៉ាងអុយ
ไม่ชอบคำว่ายวน
ទៅក្រ មិន ឃើញបាន អុយកាត់ ម្រាមដៃម្រាមជើង ចេញ
ชอบให้เรียกชื่อว่าเวียดนาม คนเวียดนามชอบขโมยของ
គឺមិនធ្វើ
ขโมยหมู ขโมยไก่
វាអាយុ
ขโมยทองคำ
ដែលយុ
แล้วถ้าหากว่าไม่ได้ทองคำจากบางบ้าน
មិនចាប់
อาจจะลงโทษโดยการตัดนิ้วตัดมือ
អូចេះទៅ ចាប់ទៅកវៃទីអស់
ลูกชายของคุณยายอายุ ยี่สิบสาม ปี เคยถูกบังคับโดยเวียดนามให้ไปเป็นทหารให้กับพวกเฮงสำริน
ក៏ ងឹតអស់
แล้วก็ถูกจับ
ងឹបអស់
ถูกฆ่าในที่สุด
នៅក្នុងភូមិមានយួនវាធ្វើបាបជា
เด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งอายุ สิบห้า ปี หนีมาคนเดียวไม่มีญาติพี่น้องออกมาจากจังหวัดพระตะบอง ให้สัมภาษณ์ว่า เธอได้เคยเห็นทหารเวียดนาม ทำการทารุณโหดร้ายแก่ชาวกัมพูชา ใช้อาวุธ มีดแทง ใช้ไม้ทุบ ใช้ขวาน ทำลายชีวิตทรัพย์สินและร่างกายของชาวกัมพูชา มีการจี้ปล้นสะดมขโมย และก็ข่มขืนอนาจารผู้หญิงชาวกัมพูชา
ដែលអាត្មានិមន្តមកពីស្រុកខ្មែរនេះក៏ ដោយមិន ចង់នៅ ក្រោម បង្គាប់
พระภิกษุสงฆ์องค์หนึ่งในศาสนาพุทธได้กล่าวถึงความทารุณโหดร้าย
វៀតណាម ព្រោះ វៀតណាម នេះ
ของชาวเวียดนามที่อยู่ในกัมพูชาว่า
ខាង កុម្មុយនីសគឺសង្កត់ សង្ខាងពុទ្ធ សាសនា
เวียดนามได้พยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายศาสนาพุทธ
ហើយ លោក
พระองค์ใดที่ยังหนุ่มยังแน่น
មុននឹង និមន្ត ទៅឯណា ត្រូវតែ អនុញ្ញាត ពី
ก็ถูกจับให้สึกไปหมด ส่วนพระที่ยังมีอายุมากอยู่ก็ปล่อยให้เป็นพระต่อไป
ខាង រដ្ឋាភិបាល វៀតណាម នោះមួយ មួយទៀត បើ ទៅសូត្រថា អុយ ទៅ
แต่ในขณะเดียวกันข้าวของเงินทอง
ខាងស្រុក ខាងភូមិ អុយ ក៏ ចាត់ចង្គី អនុញ្ញាតឲ្យសូត្រ
จตุปัจจัยชัยทานทั้งหลายที่ได้มาจากประชาชน ก็ถูกเวียดนามแบ่งสรรปันส่วนเอาไปใช้
ហើយ ម្យ៉ាងទៀត ដូចជា
พระภิกษุในกัมพูชาขณะนี้ต้องถูกเก็บภาษี
លោក សង្ឃ ទាំងអស់ ត្រូវតែ
เดือนหนึ่ง คนหนึ่งก็ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาท
បង់ ពន្ធ ឲ្យគេ
ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดเป็นต้นมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกเป็นเวลา แปด ปีแล้ว ชาวกัมพูชาอพยพเข้ามาอยู่ในดินแดนของไทยภายใต้การอุปถัมภ์ค้ำจุนการอนุเคราะห์ของไทยเป็นจำนวนรวมทั้งสิ้นประมาณ หกแสน คนและขณะนี้ในวันนี้ยังเหลืออยู่ประมาณเกือบ สองแสน คนรวมกับชาวกัมพูชาที่ยังตั้งถิ่นฐานอยู่ติดพรมแดนไทยอีกประมาณ สองแสน คนก็เกือบ สี่แสน คนเข้าไปแล้วการแก้ปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาจะต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่ให้มีการรุกรานกัมพูชาโดยเวียดนามอีกต่อไปถ้าทำได้แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถจะแก้ปัญหานี้ได้ชาวกัมพูชาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากอพยพหลบภัยหลั่งไหลกันเข้ามาทางภาคตะวันตกของกัมพูชาแล้วอาจจะทะลักเข้ามาในดินแดนของไทยอีก กัมพูชาและประชาชนของเขาคงจะต้องตกทุกข์ได้ยากและเดินทางเข้ามาอย่างไม่ขาดสายเป็นขบวนคาราวานอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้สมเกียรติอ่อนวิมลรายงานข่าวจากภาคตะวันตกของกัมพูชา
นี่แหละเนาะทุกคนสมัยแต่กี้ก็บ่ทันได้มีรถมีเรือเนาะใช้งัวเทียมเกวียนขนกันมา ลูกเล็กเด็กแดง บางคนก็อ่ามาคนเดียว คือตัวอย่างผู้หญิงอยู่ในคลิปอะเนาะอายุสิบห้าปีรอดมาได้คนเดียว อ่าบางคนก็อุ้ยถูกรุกรานจากเวียดนามว่าซั้นในสมัยนั้น ก็หนีมา นี่แหละมันเป็นหลักฐานสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกว่า คนเขมรนั้นพากันโยกย้าย พากันหนีตาย พากันอพยพมา แท้จริง อันนี้แม่นอ่าแอดมินเชื่อเหลือเกินว่ามันเป็นภาพจริงบ่บ่บ่คิดว่ามันจะเป็นภาพ เอ ไอ บ่คิดว่าจะมีผู้ใด generate ขึ้นมาเป็นแบบนี้ แอดมินเชื่อว่าภาพนี้เป็นจริงภาพจริงๆวิดีโอจริงๆที่ถ่ายทำในขณะนั้น เบิ่งติล่ะผู้ใดสิไป generate ได้ เบิ่งเอาเด้อว่าแม่นคนเขมรอยู่บ่แต่งตนแต่งโตแบบนี้อะนะ อย่าสุไปสงสัยเนาะในสมัยสี่สิบปีก่อนว่าคือมีวิดีโอแสงเออวิดีโอเป็นสีคันสิเว้านะประเทศไทยน่ะเขา เขามีอิหยังที่เรายังบ่มี อ่าหมายความว่าเขาเจริญก่อนเราอ่าสมัยแอดมินยังน้อยยังเบิ่งทีวีที่ละครไทยแสดงแล้ว ตอนนี้แอดมินก็สามสิบบวกบวกบวก <laughs> บวกหลายแท้แอดมินเออ ภาษาหยังเนาะสี่สิบปีก่อนห้าสิบปีก่อนมันสิบ่มี ภาษาวิดีโอส่ำนี้เชื่อว่าประเทศไทยเฮ็ดได้แล้วเนาะเฮ็ดได้หลายก่อนหั้นอีกเนาะในสมัยแอดยังน้อยเขาแสดงหนังเป็นภาพยนตร์เป็นสีแล้วอืมก่อนที่เขมรจะมาเคลมเอาหนังละครต่างๆของไทยไปซึ่งแอดมินขออนุญาตแหว่ออกนอกเรื่องหน่อยหนึ่งเนาะเรื่องเขมรเคลมการละครเคลมอ่าหนังไทยละครไทยนิทานพื้นบ้านอันนั้นอันนี้อะนะตอนแรกแอดมินก็ว่าแม่นเขาเว้าเอาอะนะว่าเขาอยากเว้าว่าเขมรเคลมแต่แอดมาเบิ่งแล้วเนาะแอดมินเห็นหลายคลิปแล้วผ่านมาหนังแก้วหน้าม้าก็เขมรเอาไปแสดงก็ยังงงอยู่มันเป็นอันวรรณคดีของของไทยเขาเนาะแต่ว่าเขมรเอาไปแสดงแล้วก็ยังบ่พอมีพระอภัยมณีบ่มีนางสิบสองเอาไปแสดงเบิดเลย มีหลายกว่าหั้นทุกคน แอดมินเองก็ตอนยังน้อยอะมักเบิ่งเนาะเขาเอิ้นหนังยามมื้อเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์อะนะทุกคนแอดมินว่าบ่เป็นหนังพื้นบ้านละครพื้นบ้านของไทยนะในสมัยก่อนยามมื้อเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์นี่บ่ได้ไปไสแล้วเฝ้าทีวีจนสวยพู้นแหละเนาะบ่แม่นทีวีเจ้าของอีกใดไปเบิ่งก็ไปเบิ่งอยู่บ้านคนอื่นเขา ทีวีขาวดำในสมัยนั้นบ่ทันมีไฟฟ้า ยังสากหม้อแบตเตอรี่อยู่ อั่นพากันเปิดเบิ่งทีวีย้านแบตมันเบิดตอนมันคั่นรายการหั้นนะก็ถอดไอ้หัวคีบหม้อแบตออก กะกะว่านะ กะว่าโฆษณามันเบิดแล้ว ละครฉากใหม่มันมาแล้วก็คีบอีกจั่งเปิดใหม่ พากันเฮ็ดปานนั้นพู้นแหละทุกคนแต่สมัยแอดยังน้อยดอกว่า อันแหละก็เลยแอดมินก็เลยอึ้งเลยเนาะว่าเป็นหยังเขมรเขาคือสามารถแบบเคลมทุกสิ่งทุกอย่างแบบอยากเอามาเป็นของเขมร นี่แหละจุดที่ว่าบางเทื่อแอดก็ยังตกใจว่าเอ๊ะสิ่งนี้มันเป็นของเขมรบ่หรือเป็นของไทยบ่นะแต่ว่าสิ่งที่เราเคยเห็นที่ผ่านมาตั้งแต่น้อยจนใหญ่ก็เป็นไปได้ว่าเราอาจจะเสพข่าวฝั่งไทยฝั่งเดียว เพราะว่าแต่ยังน้อยจนใหญ่เราก็เบิ่งทีวีไทยบ่เคยเบิ่งทีวีประเทศเขมรก็เลยบ่รู้ว่าเขาอาจจะมีแก้วหน้าม้าก่อนไทยอีกก็บ่รู้เนาะตอนนี้เราบ่รู้แต่สิ่งนี้ก็พอสิบ่งบอกได้เนาะว่าประเทศเขมรน่ะมีทีวีนำหลังประเทศไทย เบิ่งแต่ภาพและก็เสียงวิดีโอที่ว่าอ่าทางไทยถ่ายไว้เนาะตอนเขมรอพยพเขมรยังตีกันอยู่นะยังบ่ทันได้สงบเทื่อยังมีเขมรขาวเขมรแดงอยู่ในสมัยนั้นบ่ทันได้มีทีวีดอก นี่แหละบ่งบอกว่าเออ เจ้าเคลมตัดสินแบบนี้ซะเพราะว่าหยังตอนนั้นสมัยนั้นเจ้ายังเจ้ายังแล่นมาพึ่งประเทศไทยอยู่ ตอนเจ้าปิดระบอบมันนะเออ และอิหยังสิไปเป็นของเจ้า อยากได้ก็เคลมเอาไปเบิดเนาะสุดไทยเคลมหมดสุดลาวเงิดหลาย หมายความว่าอิหยังดีๆของชาติอื่นอะเธอเอาไปเป็นของเธอเบิด การที่เคลมบ่ดีเดะการที่ก๊อบปี้อะมันบ่ดี การที่แบบว่า ตื่นโตอยากถีบตัวเองอยาก active เฮ็ดอิหยังให้มันทันสมัยคือกับทั่วโลกน่ะมันเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเธอเรียนรู้แต่ว่าเธอเคลมเอามาเป็นของเจ้าของเองนี่มันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดศักดิ์ศรีบ่มีเลยบ่มีคำว่าศักดิ์ศรีหลงเหลือหลงเหลืออยู่เลยกับคนประเทศนี้ เห็นมื้อก่อนนะใส่สุดนะโอ้โหมันมันเป็นดีไซเนอร์ของลาวลาวเขาใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่อีเธอเอาไปใส่ เธอบอกว่าสุดเธอ ถ้าก็เกิดเมื่อวานซืนนี่มีแหละ เขาออกแบบมาตั้งแต่สมัยใดสมัยยาก เธอเอาไปเคลมเป็นของเธอเซยงึดเนาะแล้วก็ใส่ขึ้นเวทีไปห้องเยวเยวใส่ทั่วโลกว่าเป็นของเธอ อืม นี่แหละทุกคน อ่ะ สุดท้ายนี่แอดมินหวังว่า ภาพแล้วก็วิดีโอเนาะที่แอดมินนำมาแสดงให้เบิ่งคนเขมรหลายคนนะหวังว่านะหวังอย่างยิ่งว่าคือสิคือสิมื่นตาคือสิตาสว่างแน่เนาะว่า คนเขมรน่ะ เคยเข้ามาพึ่งประเทศไทยจริงๆ เนาะมันเป็นเขตดินแดนของประเทศไทย มาพึ่งแล้วพอสงครามเย็นลงแล้วซุมเธอก็บ่ยอมถอยกลับ ปักหลักปักฐานอยู่ ออกแม่แพร่ลูกกันต่อไปแล้วสุดท้ายก็เคลมว่าเป็นแผ่นดินเกิดเธอ คนที่เว้าก็แม่นอยู่มันมาเกิดอยู่หั้นเนาะเพราะว่ามันอายุบ่ทันฮอดสี่สิบปี มันมาเกิดอยู่บ่อนหั้นน่ะแม่นอยู่แผ่นดินมันเกิดแต่มันเป็นของไทยมาก่อนเนาะโอเค ทุกคน แอดมินสิขอลาลงห่างสำบายดี